สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาสรุปนะครับมาสรุปเลขสองตัวล่างของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาให้คุณผู้ชมไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นทางเลือกย้ำว่าเป็นแค่แนวทาง เอาจากสถิติ ของสูตรที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับเป็น ตัวกำหนดของงวดนี้ สำหรับ สองตัวล่างงวดที่ผ่านมานั้นสูตรของผมมันเข้าตัวกลับนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆแล้วก็ไม่เข้าตัวเต็งด้วย <laughs> ตัวเต็งนั้นไม่เข้าแล้วก็ไปเข้าตัวกลับด้วยก็คือผมให้ไปสองเก้าไปเข้าเก้าสองแต่ก็ยังมีคนถูกนะครับมีคนคอมเมนต์มาอยู่ว่า อ่ายังได้อยู่ก็คิดว่าน่าจะลงทุนเยอะอยู่ อ่าสำหรับหลักสิบนะครับเดี๋ยวผมจะไล่หลักสิบให้ดูคร่าวๆก่อน อ่านี่คืองวดที่ผ่านมาที่ผมให้มันก็ไปเข้าตัวกลับก็ ก็ถือว่าพลาดนะครับถ้าว่ากันตามตรงๆนะ ถ้าว่ากันตามตรงเพราะว่าหลักสิบของผมมันได้สอง มันมาอยู่หลักหน่วยหมดทั้งสิบทั้งหน่วย หลักหน่วยก็ยังไม่พลาดนะครับงวดที่ผ่านมาอ่ะมาดูงวดนี้มาไปกันงวดนี้กันเลยหลักสิบเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูแบบคร่าวๆ จากทั้งหมดที่ผมลงให้สามสูตรนะครับสามสูตรสูตรแรกก็คือ สามห้าหกสูตรที่สอง สามห้าเจ็ดสูตรที่สาม สามสี่ห้าเจ็ด จับชนกันแล้วตัวที่ชนกันทั้งสามสูตร มีอยู่สองตัวก็คือสามกับห้าส่วนชนกันสองสูตรมีอยู่ตัวเดียวก็คือเจ็ดส่วนสูตรหนึ่งนั้นชนกันที่สูตรเดียวนั้นขอตัดทิ้ง ก็สามห้าเป็นตัวเต็งนะครับสำหรับหลักสิบงวดนี้ส่วนเจ็ดนั้นก็เป็นตัวรอง อ่าที่คุณผู้ชมเห็นเก้านี้เป็นสูตรที่ผมดึงมาจาก สูตรเลขวิ่งนะครับ สูตรเลขวิ่งที่ผมให้ไปงวดที่ผ่านมานั้นเข้าเก้า สำหรับเลขวิ่งผมก็เลย ดึงมาเป็นหลักสิบก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อไม่ไปต่อแต่ว่าจะขอโฟกัสไปที่ สามตัวนี้ดีกว่านะครับเอาปักหลักก็เอาแบบนี้ดีกว่า เอาไปที่สามตัวคือสามกับห้านี้เป็นตัวเต็งส่วนตัวรองก็คือเจ็ด ส่วนใครจะเอาสูตรเลขวิ่งตัวเดียว ตัวนี้ ก็ไปดูในสูตร ในชุดที่ผมลงให้ก็แล้วกันเพราะว่ามันมีผมลงให้ทั้งหมดสามสูตรชนเก้าอยู่สองสูตรนะครับ แล้วก็มีหนึ่งอยู่สูตรหนึ่ง สำหรับสูตรเลขวิ่งนะครับ ก็จะขอเป็นสูตรชุดปักหลักก็แล้วกัน อ่าสามห้าหก สามห้าเจ็ด สามสี่ห้าเจ็ดมาดูสถิติสักนิดนึง อ่าสามห้าหกอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับงวดที่ผ่านมานั้นผมลงให้อยู่ ก็เข้าเก้าแต่ว่าตัวประกบมันมันพลาด ตัวประกบมันพลาดนะครับมันไปชนที่เจ็ดตัวเดียว งวดนี้ได้สามห้าหกเข้ามาสถิติเข้ามาประมาณสิบเอ็ดงวด สิบเอ็ดงวดนะครับตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสองก็ขอไล่สักนิดนึงเผื่อ อ่าคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ยังไม่เคยดูยังไม่เคยเห็นสูตร ก็จะได้ดูนะครับ อันนี้คือวิธีคำนวณพันหน่วยบนสิบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเลขท้ายสามตัวนั้นผมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ งวดนี้คำนวณแล้วได้สามได้ห้าได้หกก็ ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาลงให้ลงให้ไปสองงวดละ แต่ว่างวดที่ออก ศูนย์สองนั้นมันเข้าหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็ยังกลับมาเดินต่อส่วนงวดนี้ก็ว่ากันตามนี้นะครับ อ่ามันมีอยู่สูตรหนึ่งที่งวดที่ผ่านมานั้นผมให้ มันไม่หลุดแต่ว่ามันเข้าหลักหน่วยส่วนงวดนี้มันได้แปดกับเก้า แปดกับเก้านะครับซึ่งมันไปชนกับเลขวิ่ง ชนกับเลขวิ่งถ้าใครต้องการสูตรแบบวัดดวงตัวเดียวไปดูที่สูตรเลขวิ่งของผมนะครับสูตรเลขวิ่งล่างมีอยู่ชุดเดียวแค่นั้นแหละ ถ้าไม่ไม่ชอบสูตรชุดปักหลักนะฮะ <laughs> อ่าอันนี้ก็ อีก ชุดหนึ่งเข้ามาเจ็ดงวด วันนี้เป็นงวดที่แปดได้สามห้าเจ็ดอันนี้คือวิธีคำนวณหน่วยบน บวกกันสามครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สาม อันนี้ก็ได้สาม สี่ ห้า เจ็ด หลักสิบก็จะเอาเป็น สาม ห้า แล้วก็เจ็ด ก็จะประมาณนี้ส่วนเก้านั้น อืมเก้า ก็เก้าก็ไม่ขอเอามาในในอ่าในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเก้าถ้าใครชอบอย่างที่ผมบอกว่าใครชอบสูตรแบบวัดดวง ก็ไปเอาตัวนั้นได้เลย เพราะว่ามันได้เก้าหนึ่งนะ อ่าหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยงวดที่ผ่านมานั้น ก็ไม่พลาดนะครับ เข้าสูตรเข้า หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาผมลงให้ทั้งหมดอ่ามาดูงวดนี้กันก่อน หลักหน่วยผมเพิ่มมาสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ จากทั้งหมดสามสูตรที่ลงให้งวดที่ผ่านมาเพิ่มมาสูตรนี้ อันนี้สูตรเก่าสามสูตร สามสูตรหนึ่ง สาม สี่งวดนี้สาม ห้า หกแล้วก็สอง สาม ห้า หก เพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งเป็นสี่สูตรมาจับแล้วชนสี่สูตรอยู่ตัวเดียว ก็คือสาม ชนสามสูตร อยู่ตัวเดียวก็คือห้าส่วนชนสองสูตร มีอยู่สามตัวแต่ว่าตัวที่ผมชอบงวดนี้หลักหน่วย หลักหน่วยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และสอง ตัวเต็งก็จะเป็นยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะครับก็คือห้า แต่ตัวรองผมกลับมาชอบตัวนี้นะ ชอบสอง ก็จะใช้สามตัวนี้นะครับ มาลุ้นกันมาวัดดวงวัดใจสูตรว่าจะไปต่อไม่ไปต่อเพราะว่า งวดที่ผ่านมานั้นผมลงให้ทั้งหมดสามสูตร จับแล้วมันได้สองตัวเดียวชนสามสูตรส่วนชนสองสูตรมีอยู่สองตัวคือหนึ่งกับเก้า งวดที่ผ่านมาเข้าออกเก้าสอง มันก็มากองอยู่นี่หมด อ่ะจะประมาณนี้ สามห้า สอง หลักหน่วยแล้วเรามาดูสูตรกันสักนิดนึงนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ที่มาที่ไปของสูตร สูตรแรก หนึ่งงวดนี้ได้หนึ่ง สาม สี่งวดที่ผ่านมาได้เก้ากับอ่าเก้า หนึ่ง สองนะครับก็มาครบ สิบบนร้อยหนึ่ง หน่วยสี่ ศูนย์ ห้า หกบวกกันได้สิบเอ็ดก็เอาหนึ่งตั้ง นับข้ามไปเป็นสามแล้วก็นับเป็นเป็นสี่นะครับสูตรแรก สูตรที่สอง ให้มาทั้งหมดสองงวดละ ตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ ได้ศูนย์ สอง สามงวดที่ผ่านมา เป็นงวดที่สอง งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สอง สอง สี่ ห้างวดนี้ได้สาม ห้า หก สาม ห้า หกนะครับ สูตรนี้ผมตัดจากห้าตัวเป็นสี่ตัวงวดที่ผ่านมานั้น เป็นงวดอ่างวด แรก งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับสำหรับสูตรนี้ตัดจากห้าตัวเป็นสี่ตัวงวดแรกก็ยังไม่พลาด รู้สึกว่าจะเข้ามาครบสองงวดละ ศูนย์ สองก็มาครบเก้า สองมาครบงวดนี้ได้สาม สอง สาม ห้า หก อันนี้คือวิธีคำนวณนะครับ สิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง อ่าสูตร สูตรนี้ผมเพิ่มมาสูตรหนึ่งนะครับเพิ่มมาสูตรหนึ่งถามว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ไหมไม่ใหม่ผมให้ตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ สองเนี่ยผมให้งวดแรกแต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นผมไม่ได้ลงสูตรนี้นะครับผมไม่ได้ลง ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองได้สี่ งวดที่ออกอ่าศูนย์ สองนั้นผมลง แต่ แต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นผมข้ามสูตรนี้ไป ผมไม่ได้ลงผมลงให้แค่สามสูตร งวดนี้ลองจับ สูตรนี้มาใส่อีกสักสูตรหนึ่งได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้าก็จะอยู่ในประมาณนี้สำหรับหลักหน่วย ทั้งหมดสี่สูตร ทีนี้เรามาจับคู่กันนะครับจับคู่กันดู ก็จะเป็น สาม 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 ห้า สาม สอง ห้า สาม ห้า ห้า และห้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สอง จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าชุด เก้าชุดเต็มนะครับ เก้าชุดเต็ม ถ้าเรามามองกันถึงสูตร สูตรที่ชนกัน ครบทั้งหมด อย่างหลักสิบ หลักสิบนะครับ ถ้าสูตรมันไม่หลุดนะ สามห้าก็จะเป็นชุดสูตรอ่าจะเป็นตัวเลขที่ ที่เป็นตัวเต็งคือสามกับห้า ก็จะมีอยู่สองตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเต็งเรามาดูหลักหน่วย หลักหน่วย ถ้ามองกันตามสูตรจริงๆก็จะมีอยู่สองตัวก็คือสามกับห้าเหมือนกัน แต่ว่า สองนี่ก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับผมนะ <laughs> ถ้าสูตรหลุดไปสองสูตรนะครับก็จะมี มีสองเนี่ยที่น่าสนใจสำหรับสูตรแต่ว่าถ้าสูตรหลุดสูตรเดียวก็จะเป็นห้าถ้าสูตรไม่หลุดถ้ามันเดินครบเหมือนงวดที่ผ่านมา มันก็จะได้สองตัวเดียวอ่างวดที่ผ่านมามันได้สองตัวเดียวงวดนี้มันได้สาม มันได้สาม ผมว่าตัวเต็งนะงวดนี้ มันจะออกเบิ้ลหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็น สามห้า แต่สามสามนี่คิดว่าไม่น่าจะใช่อะคิดว่าไม่น่าจะเบิ้ลนะ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยผม ชอบอยู่สองตัวนี้ คือสามกับสอง ผมว่ามีแค่สี่ชุดนะสำหรับในเก้าชุดนี้ถ้าสูตรของผมมันไม่หลุดนะครับจากทั้งหมดเก้าชุด ผมว่าสาม สามกับ ห้า ห้านี้ ไม่น่าจะมาก็จะเหลือแค่เจ็ดชุดเจ็ดชุดจากทั้งหมดเจ็ดชุดนั้น มี ห้า สาม สาม สองและห้า สองเท่านั้นนะที่ผมชอบ ที่ผมชอบนะครับ ผมจะไม่เอาสูตรเด่น มาตัดนะครับงวดนี้ไม่เอาสูตรเด่นมาตัดเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นก็พลาดไปเพราะว่าผมไปเก็งเจ็ดกับแปด งวดที่ผ่านมานั้นคิดว่าเจ็ดกับแปดน่าจะไม่หลุดน่าจะมา แต่มันนุ่นไปขึ้นบนซะ งวดนี้สูตรเลขเด่นถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่นะครับผมทำไว้อยู่ แต่ว่าไม่ขอเอามาตัดดีกว่าเพราะว่ากลัวพลาดอีก ก็จะมีห้าสาม ห้าสอง สามสอง สามห้า สามห้านี่ผมว่า โอกาสมานี่น่าจะน้อยอยู่ผมว่านะเพราะว่าหลักสิบอ่าหลักหน่วยนี่บอกตรงว่าผมชอบ ผมชอบสองชุดเนี้ยสองตัวเนี้ย สามกับสองนะ สำหรับหลักสิบนะอ่าหลักหน่วยนะครับขออภัยหลักหน่วยผมชอบอยู่สองตัวเนี้ย สามกับสอง แต่ถ้าห้ามานะผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นหลักสิบมากกว่าถ้าห้ามา น่าจะเป็นห้าสามห้าสอง ก็คิดว่าน่าจะสามชุดนี้นะครับสำหรับหลักหน่วย ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ผมเอาตามความรู้สึกของผม มีอยู่สามชุด ผมให้ไปสามชุดนะครับสามห้านี้คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะมา ห้าสามห้าสองและก็สามสอง ก็มีอยู่สามชุดสำหรับชุดเต็งจากทั้งหมดเก้าชุดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับหลักหน่วยล่างอ่าสำหรับ สองตัวล่าง งวดวันที่สิบ อ่างวดวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคม ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็อ้างอิงเอาจากสูตรจากสถิติเท่านั้น และก็ จะไปต่อไม่ไปต่ออันนี้ก็ ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ยังไม่ทราบคุณผู้ชมก็อย่าไปเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าสูตรมีเข้าก็มีหลุด ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สถิติการคำนวณไม่ว่าจะเป็นนักคำนวณท่านไหนก็ก็ก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันอันนี้ก็คือฝากข้อคิดไว้สักนิดนึง สรุปสองตัวล่างนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากชุดเต็มทั้งหมดเก้าชุด ผมดึงมาให้แค่สามชุดห้าสาม ห้าสองและ สามสอง อ่ะขอฝาก ฝากตัวเลขไว้ให้พิจารณานะครับไม่ใช่ว่าให้เล่น ไว้ให้พิจารณาเมื่อคืนนี้ฝัน <laughs> ฝันนะครับ ฝากศูนย์แปดเลขฝัน ไม่รู้จะมาไม่มานะ อันนี้คือเลขฝัน ศูนย์แปดไม่รู้จะมาไม่มาจะไปบนหรือไปล่างอันนี้ก็ ฝากให้ดูแล้วกันไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่ต้องไปซีเรียส <laughs> ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับ เรามาลุ้นกันเอาเป็นแค่แนวทาง เอาเป็นแค่ ขำๆไปนะครับอย่าไปซีเรียสมากมาย ก็ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้โชคดีนะครับโชคดีกันทุกๆคนทุกๆท่าน ก็สวัสดีนะครับ